ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 ครับ ในช่วงกลางเกมเราจะได้รับการติดต่อจากอลิซาเบธให้มาทำงานให้สามีของเธอ โดยที่เธอไม่ได้บอกรายละเอียดของงาน ซึ่งเราจะได้รู้ทีหลังว่าสามีของเธอก็คือเจฟเฟอร์สันเปลาเลส นักการเมืองหนุ่มไฟแรง ตัวเต็งตำแหน่งนายกคนต่อไปของเมืองไนซิตี้ที่มีโฆษณาหาเสียงอยู่ทั่วไปหมด อลิซาเบธเล่าว่านายกคนก่อนลูเชียสไลท์เพิ่งเสียชีวิต และพวกเขาก็อยากรู้ว่าลูเชียสตายได้ยังไงและเพราะอะไร ซึ่งจริงๆ ก่อนที่เขาจะตาย 2-3 วันก็มีข่าวว่ามีใครบางคนพยายามฆ่าลูเชียสอยู่เหมือนกัน แต่ตำรวจบอกว่า2คดีนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เพราะคนที่พยายามฆ่าลูเชียสเป็นไซเบอร์วิกลจริตที่ฆ่าไม่เลือกหน้า ส่วนลูเชียสตำรวจระบุการตายไว้ว่าเป็นเพราะหัวใจเทียมทำงานผิดปกติ แต่คู่ peralez ไม่เชื่อ เพราะก่อนที่เขาจะตายไม่นานลูเชียสเพิ่งตัดงบกรมตำรวจไป พวกเขาเลยเอาบันทึกเบนแดนซ์วันที่ไซเบอร์วิกลจริตพยายามฆ่าลูเชียสไปให้หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยตรวจสอบ แต่ก็ยังไม่เจออะไร พวกเขาเลยหันมาหาวีที่เป็นคนนอกและมีประสบการณ์ด้านนี้แทน ซึ่งวีพบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีจุดน่าสงสัยหลายที่ ทั้งเรื่องที่ปีเตอร์ที่เป็นไซเบอร์วิกลจริตมีอุปกรณ์ระดับสูงในตัวมากเกินไป เหมือนกับว่ามีใครสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง และเรื่องที่กล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้ในช่วงที่เกิดเรื่องพอดีเหมือนตำรวจจงใจเปิดทางให้ หลังจากออกมาจากเบนแดนซ์วีจะถามข้อมูลเพิ่มจากเจฟ ได้ความว่าลูเชียสจัดงานประชุมเพื่ออวดผลงานของตัวเองที่ทำให้อาชญากรรมในเมืองไนซิตี้ลดลงได้ ซึ่งจริงๆที่ตัวเลขลดลงเป็นเพราะลูเชียสจัดให้แปซิฟิกาที่เป็นเขตมีปัญหาเป็นเขตอิสระ สถิติอาชญากรรมของที่นั่นเลยไม่ถูกเอามาคำนวณด้วย และหลังจากที่ลูเชียสตาย โฮที่เป็นลูกน้องของลูเชียสก็ขึ้นมารักษาการแทนส่วนตำรวจที่ช่วยชีวิตลูเชียสเอาไว้ในวันนั้นคือนักสืบริเวอร์วอร์ดที่เจฟเฟอร์สันยืนยันว่าเขาเป็นคนดี วีเลยนัดเจอกับริเวอร์เพื่อสืบเรื่องนี้ต่อ ซึ่งตอนที่เรามาถึงริเวอร์จะกำลังคุยกับนักสืบฮานที่เป็นเพื่อนของเขาที่มาเตือนริเวอร์ให้หยุดตามสืบเรื่องนี้สักทีเพราะหัวหน้าสั่งห้ามแล้ว แต่พอนักสืบฮานเดินออกไปริเวอร์กับวีก็คุยเรื่องนี้กันต่อในรถริเวอร์เล่าว่าเรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่มีคนเห็นปีเตอร์เอาปืนยิงถังขยะแล้วตะโกนว่าเขาจะไปหานายก ทำให้ปีเตอร์ถูกจับกุมแต่เขากลับหายตัวไปก่อนจะโดนตั้งข้อหาเหมือนกับว่ามีใครบางคนไม่ต้องการให้ปีเตอร์ถูกจับในวันนั้น หลังจากนั้นวีจะถามถึงเลดควีนเลสที่ลูเชียสได้ไปในวันที่เขาตายซึ่งริเวอร์บอกว่ามันเป็นคลับหรูที่ไหนสักที่แต่ริเวอร์รู้จักคนที่น่าจะรู้พวกเขาเลยแวะไปสอบปากคำจนได้ที่ตั้งของคลับแต่คลับนั้นถูกปิดไปแล้วไม่นานหลังจากที่ลูเชียสตาย หลังจากนั้นริเวอร์จะพาไปตลาดเพื่อหาตัวคริสตินที่เขาสืบรู้มาว่าเป็นนายจ้างของปีเตอร์ ทำให้ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับปีเตอร์เพิ่มขึ้นมาว่าเขาเกลียดนายกเพราะปีเตอร์เชื่อว่านายกพูดกับเขาผ่านทีวีแต่สุดท้ายนายกก็ไม่ทำอย่างที่พูด ซึ่งเป็นข้อมูลที่ฟังดูไม่มีประโยชน์อะไรแต่ริเวอร์บอกว่าในหลายๆครั้งข้อมูลเล็กๆพวกนี้ก็อาจมีประโยชน์ขึ้นมาทีหลังได้หลังจากนั้นทั้งคู่จะไปคลับเลดควีนเลสกันต่อแต่ริเวอร์ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะเป็นตำรวจต้องมีหมายศาลอนุญาต ทำให้วีต้องหาทางเข้าไปเอง ซึ่งมันเป็นคลับลับที่ซ่อนทางเข้าเอาไว้ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ในโกดัง ที่นั่นวีจะเจอ Braindance ที่ลูเชียสเคยใช้และพบว่ามันมีไวรัสอยู่ โชคดีที่ริเวอร์ตามมาช่วยวีได้ทัน เรื่องนี้จึงเป็นไปตามที่พวกเขาคาดนั่นคือลูเชียสไม่ได้หัวใจวายตายตามธรรมชาติแต่ตายเพราะมีใครบางคนเอาไวรัสมาใส่ใน Braindance ของเขา นอกจากนี้พวกเขายังเจอบันทึกกล้องวงจรปิดในวันที่ลูเชียสตายอีกด้วย ทำให้ได้รู้ว่าการฆาตกรรมครั้งนี้มีตำรวจรู้เห็นช่วยกลบเกลื่อนหลักฐาน และตำรวจคนนั้นก็คือนักสืบฮานเพื่อนของริเวอร์ ริเวอร์เลยนัดเจอกับนักสืบฮานอีกครั้งเพื่อถามว่าฮานรับคำสั่งจากใคร แต่ฮานไม่บอกและไม่รู้สึกผิดด้วยเพราะมองว่าตำรวจทำเรื่องสกปรกเป็นเรื่องธรรมดาในเมืองไนซิตี้ ถึงอย่างนั้นริเวอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้และเชื่อว่าคนที่ฆ่าลูเชียสก็คือโฮที่อยากได้ตำแหน่งนายกแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเรื่องนี้ อย่างน้อยการได้รู้ว่าใน Braindance ของลูเชียสมีใครใส่ไวรัสเอาไว้ก็น่าจะเพียงพอกับการเปิดคดีนี้ขึ้นมาใหม่ส่วนวีก็กลับไปรายงานผลทำให้งานที่วีรับจาก peralez จบลง หลังจากนั้นในเวลาต่อมาวีจะถูกว่าจ้างอีกครั้งหนึ่งทำให้เธอต้องเดินทางไปบ้านครอบครัว peralez เจฟเล่าว่ากลางดึกไม่กี่วันก่อนพวกเขาถูกใครบางคนบุกรุกเข้ามาในบ้าน เจฟที่ได้ยินเสียงเลยหยิบปืนออกมาจากห้องนอนแล้วยิงคนคนนั้นที่ทางเดิน แล้วอยู่ๆเจฟก็หมดสติไป เช้าวันต่อมาเจฟตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดหัวและพบว่าในบ้านไม่มีร่องรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลย พวกเขาเลยแจ้งหน่วย SSI ที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่ SSI กลับบอกว่าไม่มีร่องรอยผู้บุกรุกไม่มีร่องรอยการยิงกล้องวงจรปิดบันทึกอะไรไม่ได้และยามข้างนอกก็บอกว่าไม่เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลยเช่นกัน SSI เลยสรุปว่าเจฟน่าจะแค่ฝันร้ายเท่านั้นแต่เขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแค่ความฝัน และสงสัยว่า SSI อาจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือบางทีคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่ลอบฆ่านายกลูเชียสก็ได้ พวกเขาเลยจ้างให้วีมาสืบเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ตำรวจหรือสื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง หน้าที่ของวีจึงเป็นการสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และอะไรคือสิ่งที่ผู้บุกรุกต้องการ ซึ่งวีจะพบว่าบริเวณที่เจฟยิงผู้บุกรุกไม่มีร่องรอยเลือดหรือรอยกระสุนเพราะมันมีการกลบเกลื่อนร่องรอยแปลว่าเจฟเห็นใครบางคนในคืนนั้นและยิงปืนโดนจริงๆแต่ก็มีใครบางคนอยากทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นอกจากนี้ในการสืบยังเกิดเรื่องแปลกขึ้นอีก นั่นคืออลิซาเบธจำรายละเอียดในวันแต่งงานไม่ได้ทั้งที่มีรูปตั้งอยู่หัวเตียงซึ่งเป็นเรื่องน่าสงสัยและเธอยังมีอาการปวดหัวเรื่อยๆอีกด้วย ซึ่งวีก็ตามรอยเลือดที่ถูกอำพรางไปจนพบว่าในบ้านของพวกเขามีห้องลับซ่อนอยู่ ใครบางคนตามดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานานแล้ว และในนั้นยังมีร่องรอยการปฐมพยาบาลอีกด้วย แปลว่าใครที่ถูกเจฟยิงหนีมาทำแผลที่นี่ จนในที่สุดวีก็เจอเครื่องส่งสัญญาณรุ่นเก่าตั้งอยู่บนดาดฟ้า ซึ่งจอห์นนี่บอกว่าตัวส่งสัญญาณแบบนี้บริษัทมิลิเทคเคยใช้ในสงคราม ซึ่งมันรับสัญญาณจากรถตู้ที่จอดอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเขานัก วีเลยขับรถไล่ตามและพบว่าในรถคันนั้นมีข้อมูลของเจฟกับอลิซาเบธอย่างละเอียด รวมไปถึงผลสแกนสมองผลวิเคราะห์และความยืดหยุ่นของสมองอีกด้วย สิ่งที่คนพวกนั้นกำลังทำไม่ใช่การสอดแนมแต่เป็นการพยายามล้างสมองเพื่อให้เจฟที่เป็นตัวเต็งนายกคนต่อไปเป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการ นอกจากบ้าน peralez แล้วยังมีคนอื่นๆที่กำลังถูกล้างสมองแบบเดียวกันด้วยแต่ข้อมูลกลับถูกลบออกไปก่อนที่วีจะโหลดมันออกมาได้ทัน เธอเลยเอาเรื่องนี้กลับไปรายงานอลิซาเบธ ซึ่งเธอจะนัดเจอที่ร้านราเมงแห่งหนึ่งเพื่อป้องกันการแอบฟังอลิซาเบธจะเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอรู้สึกว่าเจฟเปลี่ยนไป เขาเลิกอ่านหนังสือลืมหนังเรื่องที่ชอบแนวเพลงที่ชอบก็เปลี่ยนไป หรือแม้แต่เรื่องน้องชายที่ตายไปแล้วและยังพูดถึงการไปเที่ยวที่เขาไม่เคยไปอีกด้วย ขณะเดียวกันเพื่อนๆก็บอกว่าเธอทำตัวแปลกไปพอได้รู้เรื่องที่พวกเธอกำลังถูกใครบางคนล้างสมองอลิซาเบธก็เริ่มไม่มั่นใจว่าสิ่งที่พวกเธอรู้อะไรคือความจริงหรือไม่จริงกันแน่ ซึ่งเธอก็สงสัยเรื่องนี้มาตลอด เธอจำได้ว่าเธอเคยเห็นคนมาทำตัวลับๆล่อๆอยู่แถวบ้านแต่พอเช็คกล้องวงจรปิดกลับไม่มีการบันทึกเอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์ปริศนาที่บอกว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบของพวกเธออาจถูกทำลายได้ทุกเมื่อและเธอก็ควรห่วงความปลอดภัยของเจฟที่เป็นสามี หลังจากนั้นสายที่โทรมาก็หายไปจากบันทึกเหมือนไม่เคยมีใครโทรมาก่อนเช่นกันอลิซาเบธเลยขอไม่ให้วีบอกเรื่องนี้กับเจฟเพื่อความปลอดภัยของเขาเอง และขอให้วีช่วยโกหก นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้และยอมถูกล้างสมองต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นนายกหุ่นเชิดซึ่งเราจะเลือกบอกความจริงกับเจฟหรือจะโกหกตามที่อลิซาเบธขอก็ได้เพราะในตอนนี้ตัวเลือกนี้ยังไม่มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องซึ่งผมก็หวังว่าเนื้อเรื่องส่วนนี้จะมีเพิ่มเติมในอัปเดตต่อๆไปหรือใน DLC พอรู้สึกว่ามันยังไม่จบ และนั่นก็คือตอนจบของ quest นี้ครับ
And the best chefs in the universe.
Yeah?
If you're looking for a taste of paradise,
It doesn't matter what you tell me. It doesn't matter what you think of doing or do.
don't wait a microsecond longer. Send space to 7299 right now.
You can't change anything.
What?
The Crystal Palace.
We know who you are. We know what you are.
Feel alive in the dead of space.
We know what you want. You are playing with fire. Don't dare cross the line.
Fuck.
Hello, V.
Need to talk.
Yes, I know. Elizabeth filled me in. Sounds like I was right to hire a professional.
Elizabeth, what did she tell you exactly?
Didn't get specific. Just that SSI was spying for that son of a bitch Holt. Guess you got more, though.
SSI wasn't working for Holt. You're in deeper shit than you think.
Meaning?
You there, have you taken your daily supplement? Remember, one dose means over 5 hours of enhanced focus and productivity.
They're in your heads, Jefferson. Yours and Elizabeth's.
This some kind of chuckle-worthy metaphor?
Strange dreams, partial recall, jumbled memories. It's not just stress and long hours.
I don't know what you're trying to tell me, but I don't think I like where this is heading.
Wake up! Your brain's a mess. Messier than the discount section of a beady smut hut.
I'm not paying you to make up riddles for me, so get to the point.
SSI's on the take of some unknown group that's out to control your lives. Somebody's hijacked your life, reset your course, your career.
I'll admit, there were a couple of fortunate coincidences, but...
They forged your views, personality, even that skepticism that pisses me off so much. Clearly, what they want is for you to be their mayor, molding you like a clay figurine.
Fuck.
7 years have passed since Arasaka forces liberated Night City from the
I need to remember who recommended SSI to me.
Your memories?
tyranny of the NUSA, and until the end, we shall remain.
Can't even trust those anymore.
If that's true, I'll never know what's real in my life and what's a lie, fabricated. Wait, the intruder. I have to find him!
Got no idea how we go about doing that.
First I'll find him, then I'll find whoever's behind this. Pull the curtain back on these motherfuckers and show them what's what.
Could show their hand if you're patient. Wait long enough. Or use your mayoral powers if you get elected. Long as you don't forget all this by morning.
Sun Tzu's Art of War. Feign weakness so your enemy may grow arrogant.
Don't see you doing much feigning, Jeff.
My God. I have to tell Liz.
Your wife knows everything.
Liz? How?
Figured it out at some point.
Elizabeth? No, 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 no. She would have said something.
She feared for your life, your daughter's life. Who could blame her?
Nah. No, she's never kept anything from me. And she doesn't scare easily, believe me.
Got an anonymous holo telling her to keep her mouth shut. So she did what the perfect candidate's wife would do. Protected her family.
I won't let them get away with this.
So what now? You still want to be mayor?
Well, I'm not about to give up. I didn't run just to... I'll wait for my window, an opportunity, then make my move.
Isn't that exactly what they want?
Well, I'll give them more than they bargained for. Same with your Eddies. Take care, V.
Good luck.
And good night.
So, thoughts?
Somehow I doubt it's people who are behind this.
So aliens.
Very funny. You're too young to remember this, but not so long ago, people talked about rogue AIs prowling cyberspace.
So, not aliens.
Doesn't matter who. What matters is that guy decided to take up the gauntlet. My man.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ